วันนี้กลับมาพบกับช่อง BigChorn อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพรีวิวนะครับ จะมา pre ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูของจริงนะครับ ข้างหลังผมนี่เป็น Civic สามประตูนะครับ หรือว่าสามดอนนั่นเองนะครับวัยรุ่นยุค เก้าสิบ น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดู รีวิวกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะเก็บรายละเอียด เพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะส่งเก็บสี เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ เก็บรายละเอียดเรื่องเครื่องยนต์อีกนิดนึงนะฮะ เช็คเรื่องความร้อนแล้วก็ตรงไหนไม่ดีเนี่ยผมจะจัดการเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆแป๊บนึงก่อน สามล้อคันนี้เป็นสี Midnight Blue นะครับ คือเดิมมาจากโรงงานก็ Midnight Blue แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะฮะ ล้อแม็กยางดีหูช่วงล่างดีมากเลยนะครับคันนี้เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ มีใบเสร็จอยู่ในรถเลยนะฮะ ด้านข้างนี้อาจจะ แคบไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาเดินดูให้ภาษีหกสี่นะครับ มีประกันด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับบอดี้ สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในกัน ภายในคันนี้ค่อนข้าง สภาพนี้หายากมากนะฮะในในยุคแบบนี้นะครับนี่ดูกดเด้งวางแก้วนะ เด้งตามมือมันเลยฮะ ใส่ใส่ใส่ของใส่เหรียญ pocket ดีดเด้งดึงปังปึ้งเลย อ่า เก๊โอ้โหไม่มีไม่มีย้วยไม่มีย้อย ช่องแอร์อะไรไง ปรับเลื่อนได้หมด คอนโซลคอนโซลไม่มีแตกนะ วิ่งเมืองไม่มีดังก็แก๊กก็แก๊ก คันนี้ภายในเนี่ยเขาหุ้มมาใหม่ด้วยนะครับ เป็นพรมเขาสั่งทำพรมใหม่เลยนะครับ ว่าเจ้าของก็สั่งรื้อเลยแล้วก็เท้าแขนเท้าแขนเป็นแบบยาวนะครับ คันนี้เป็นภายในตัวไทยนะครับ ภายในหุ้มใหม่หมด แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยผมจะพาไปดู ตัวนี้เป็นเครื่อง บี ยี่สิบ บี นะครับ กว้างขวาง อันนี้แค่พรีวิวก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยจับจองกันก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ดูคิ้วขอบประตูครับสวยงาม รถไม่มีโดนนะครับ อาจจะมีนุ่นนิดตี้หน่อยฮะ แต่ว่าโดนหนักๆเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ แก๊ปหลัง ปัดน้ำฝนหลังใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกสำคัญคือทะเบียนสวยด้วยนะครับ ไก่เต่าหกสองนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีคนมาขอซื้อผม แปดพัน นะครับ ผมก็เฮ้ย จะยังไงดีวะ ติดรถไว้ให้มันมีเสน่ห์ดีกว่านะฮะสำหรับผม เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นเครื่อง บี ยี่สิบ บี นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องของ ซี อาร์ วี นะครับ วางมาได้อย่างลงตัวนะครับ ระบบไฟต่างๆนะฮะ วางมาได้แบบ เก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีคำโชคหน้าคู่นึงนะครับหม้อลมเบรกชั้นครึ่งนะครับ ดูห้องเครื่องก่อน เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดนิดนึงครับ อยากได้รถสวยรอผมอีกนิดนึงนะ แต่ถ้าใครอยากได้สภาพนี้ไปไม่ว่ากันนะครับ ทักมาก่อนได้นะครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ตรวจหาเสียงมาแล้วหม้อน้ำมีเนียมใบใหญ่นะครับ อันนี้สองสองช่องนะครับ มันจะมีแบบบางกับแบบหนา นี่แบบหนาแบบสองช่องแล้วเครื่องแห้งแกกเลย นี่ยังไม่ได้ยังไม่ทำอะไรกับมันเลยนะฮะเดี๋ยวหาว่าย้อมถ้าเกิดทำเนี่ยมันกลายเป็นย้อมเลย นะฮะแล้วก็คันนี้เครื่องเคยติดแก๊สมานะครับถอดออกไปแล้วทำตั้งแต่ปีหกสิบนะครับเจาะเอาไว้ยึดมาแล้วแล้วก็อุดมาอย่างดีเรียบร้อยโอเคครับ สำหรับคนที่กำลังตามหารถเก๋งหลักหมื่นอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นรถยุคเก้าสิบนะครับ ก็น่าจะรู้ราคาอยู่ครับว่าสามดอสภาพดีๆเนี่ย ตอนนี้อยู่ราคาเท่าไหร่นะฮะบางคันเนี่ยทำไปสองสามแสนยังมีเลยนะครับขายเอ่อ พวกเครื่องแคมคู่ วีเทค นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเปิดหลักหมื่นพอนะฮะแล้วก็ก็ถือว่าราคาก็ก็พอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่าคันนี้ซื้อภายในแล้วก็ซื้อพร้อมทะเบียนมานะครับ งั้นก็เดี๋ยวผม จะบอกราคาตอนนี้นะครับตอนนี้ก่อนเลยนะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับรถสามารถเดินทางไกลได้นะครับภาษีหกสี่มีประกันด้วยนะครับ ก็ ตรงๆนะครับผมก็ซื้อมาหกหมื่นกว่าบาทนะ <laughs> ต่อรองได้ครับขายได้ขายอ่ะสำหรับคนที่ติดตามช่องBigChornรถบ้านนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับรถดีอ่ะ